สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Watch Why Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
Watch My Channel ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้ป่ะ
ถูกต้องแล้ว
เสียงต้องสูงขึ้นทุกๆ ครั้งที่พูดชื่อช่วงนี้เลยใช่ไหม
ใช่
กลับมาอีกครั้งนะคะกับการ reaction วง R1SE นะคะอาร์
ถูกต้อง
วันเอส อี R1SE จ้า
เย้
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะจ๊ะของเราซึ่งเราทำ
ใช่
อี พี ที่ หนึ่ง สี่ แล้วก็ แปด ไปแล้ววันนี้ เราจะมาทำ อี พี ที่สอง
สอง
ในรายการ We Are Blazing แต่ก่อนที่จะไปดูกันเราต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราก่อนนะคะ
ใช่
นั่นก็คือ
วี ทีวีขอบคุณคร
WeTV ขอบคุณค่ะ ขอบัคุณที่ทำให้เราได้
บ
react วง R1SE อย่างถูกลิขสิทธิ์นะคะ
เนาะ
ซึ่งก่อนที่จะไปดู อี พี ที่ สอง เราให้ข้อมูลเพิ่มเพิ่มเติม อี พี ที่ สอง เนี้ยรายการอาจจะมาในโจทย์ท่าไม้ตาย
อ่า
ท่าไม้ตาย
feel จะเหมือนทุกตอนเลยก็คือรายการอ่ะเขาจะให้แค่โจทย์แล้วก็ให้น้องอ่ะ
จะมีโจทย์มาไป create
ไป create เองเลยว่าจะโชว์เพลงอะไรจะทำอะไรเกี่ยวกับแบบท่าไม้ตาย ซึ่งเพลงที่น้องเลือกมามันคือเพลงชื่อว่า Looking อะไรนะ
อ่า In trouble
for Trouble
Looking for trouble
ใช่ ซึ่งธีมที่น้องเลือกมาคือเป็นร็อก
ไอ้
ซึ่ง R1SE ไม่เคยทำร็อกเลยทุกคน แล้วก็บอยแบนด์อะทำร็อกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้น้อยมาก ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแบบฉีกมากๆของแบบของโชว์ในบนเวทีนี้เลยวงจีเขาก็ไม่ค่อยทำกันถือว่าน้องก็อาศัยความกล้าในการที่จะทำมาก
อืม อืมอืม
เราก็ค่อนข้างที่จะแบบอยากดูสุดๆไปเลยนะจ๊ะ ก็เหมือนเดิมเหมือน อี พี หนึ่ง เราจะให้เพื่อนๆได้ดูตั้งแต่ตอนที่น้องซ้อมเลยจะได้รู้ว่า
อ่า
เอ้ย มันเป็นยังไง
ได้
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปด้วยกันเลยครับ
ไปจ้า วงที่น้องเจอคือวงเดิมนะ
到这个赛程的每个阶段都没有那么重要。重要的是，我们真的
ใช่คือวงซิงเหมือนเดิม เนี่ยวงเดิม
น่ารักอลังกันมากเลยอ่ะ
想把我们九零后
ใช่ก็อยู่ที่ว่าใครจะเลือกเลือก
对国风的理解，
ธีมไหน
โชว์ธีมไหน
嗯，传递给更多的跟我们一样的年轻人，传递给这个世界。
命运再次让我们相遇，我们这场就必须赢。
รัวรัว
น่ารักว่าคิมที่กูตาย
我说实话，我们团体的
หูร็อกจริง
แต่งตัวกันแบบดีอ่ะ
还有一点就是我们就疯了，
จะจะหนาน
对，就是
ใช่ค่ะ
真的就敢玩吧，就是敢玩。我欣赏这个前辈，我就敢跟你玩摇滚。韩立新林老师呢，我们想做摇滚，对，想跟您学习一下，
อื ม
没有枪，没有炮，敌人给我们造。
不知道能不能。
อ่ะน่ารัก
น่ารัก
เขินๆเหมือน
น่ารัก
我觉得就先找摇滚吧，
啊，
先找摇滚，然后我们放，觉得 OK 的就先去看版权。
เฮ้
传版权。
嗯。
ยกินจุ๊บปะจุ๊บนะ
听音响，
One thing I don't know why it doesn't really
可以听 音响，现在。
อ๋อ นี่คือช่วงเลือกเพลงอะไร
matter
อ่า
ฮูเหลินหาวหล่อมาก น้องจ่ายก็ดีค่ะเมื่อกี้
啊，这是
บ้าบอ
remix 还是吗？
对对，前面是 rap 的，哒哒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 哒。
ช่วงเลือกเพลง ช่วงเลือกเพลง
太高了。
สูงมาก
我我听了他一张专辑，这个是个爆炸，哪哪一首？就是
Looking for trouble。
然后这儿就舞蹈的，
เอาอมสองอันเลยอมอมต้องอมอมนี้สองอันเลย
这个调下降，然后升高。
นี่เจ้าเลย
ไม่ไม่คนที่อมสองอัน
อ๋อใช่ค่ะ
编排好，然后我们就学去做去融合，所以之后我们更多尝试
จึ
เนี่ยเขามีไฟสองเม็ดใต้
参与自己的想法。
我觉得这一次也希望说去挖掘一些除了我我们自己表面以外更深层次的一些情绪出来。
要不我今天不写词，我跟老师去编
โอ้โหคุยกันถึงดึกเลยอ่ะ
你可以跟野哥还有光光一起，
一起，
因为大家都可以参与进来。
对，
แบ่งท่อนแบ่งอะไรกัน
你就负责对接野哥他们，
我们四个去
跟老师
我们四个去写 rap，然后
磊磊写vocal
我搞搞
有了 beat 曲以后，然后他们开始分配写词，比如说楠楠写 rap 啊，然后磊磊写 vocal 啊 verse。
我觉得一首歌可以其实有两个角度，第一段我们可以写我们在寻找麻烦、提升自我这个事情，
然后突破我们之后，
第二段就是我们就把自己升级为十一头钢铁公牛。
因为我们突破了那个麻烦，所以你别来找我的麻烦。
因为我们已经
ขอร้องประธานถามไม่ปานีกันเลยค่ะ ขอร้อง
对，你不要来找我这个，
不要试图来 try me，不要试图来。
对啊，就一个一个让我们也可以。
然后大家就是希望能把十一个人的力量集中在一个作品上面，然后能够出现更好的节目效果。
我们想告诉大家，就是 R I S E 不是一个工具人，它是一个有思想、有力量的团体。
就是要跳出舒适圈，是我们要去找麻烦。自己参与的比较多，编排、写词啊、分词，然后
ยาวเชิญ
比如说，它是一个 rap，他从这边到这边唱，就跟着做这边动作。我觉得
ตีสามแล้วยังประชุมกันอยู่
再到后面这一段的时候，
其实我也是第一次参与这种团体的编舞吧，挺难的，全都要自己去设计。
之前我们
เจ้าร่าง
就除非是大家有想法了，跟老师商量看这里可不可以就是这样弄这样弄那样弄的。但这次是完完全全从一开始细致到连舞美和对写都要自己去参与进去了。
มันน่ารักอ่ะ
到时候肯定是
นี่คือใจใจ
这边就可以，呃，那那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 个人去后面，要接他的那个人不要去后面躲，就在这个地方，就等斯坦老师跟他过来之后，直接进去把他薅开或者怎么样的，有个 acting 的那种东西，
เก่งว่ะ
一起出来，然后换一个人就好了。
因为这个歌就是摇滚嘛，然后我们想要编排出来的东西是偏摇滚，然后有自己的状态、自己态度的那种。
其实我们这次想做的就是想打破男团的这种工业流程来制作
สองคนนี้เราสับสนมากเลยแต่ว่าเริ่มได้ละ
接触到的东西我们去完成它，但这一次我觉得我们应该更应该去提出自己的想法，因为我们其实是更明确自己需要什么，自己喜欢什么，自己擅长什么，就让我们来做我们属于我们自己
ต้องจำว่าเจียเหมือนน้องลาฟ
就能做出这样的突破，当然不容易啦，因为背后有很多很多的
ไม่ใส่เสื้อเซเลอร์มูนด้วย
但是我觉得我们大家能达到这个共识，就是一件非常有勇气的一件事情。
之前的包括像我们团队做专辑也好，演唱会也好，你要考虑很多东西，没有办法说突然加一个自己想要的东西在里面。很多人说我们 R I S E 有很多舞台，但我们 R I S E 其实也在渴望舞台，因为有很多舞台是我们自己想要表达，但是一直没有机会能够表达出来的。
你想要得到某样东西的时候，当你的欲望开始驱使你这么去想的时候，你就已经在给自己找麻烦。但是，呃，就是这种麻烦，它不是一个坏的。
เขาแต่งตัวน่ารักมากเลยเนาะ
驱使你一直进步的。
เสื้อวง
เอาเสื้อวงเสื้อวง
กางเกงตัวใหญ่ๆแล้วยิ่งดูเป็นตัวน้อย
我觉得团是由人凑出来的，人不是从团里出来的。我们几个人在一起，所以才有这个团。明确的知道
โอ้ยโอ้ยไม่เหยียบกันด้วยอ่ะ เป็นท่าแบบยากอีกแล้ว
努力的做好自己的部分，去一起去在某一瞬间一起去表达这个，我觉得这个力量是非常大的，一定会比一个人
ท่านประธาน ฮัลโหล
站出来说的有力量是
ท่านประธานจริงๆแม่
ท่านประธาน
次元的差距。屏幕前的粉丝朋友们会非常不理解我们这个举动啊，甚至觉得我们疯了。我们非常理解他们在乎的点，但是也希望大家理解我们，我们也是希望
น้องพูดขนาดนี้หมายความว่าน้องหลุดจากกรอบมากนะเพลงเนี้ย
对，
คือแบบยังไม่รู้ว่าแฟนๆจะตีความได้หรือเปล่า
该该让它绽放的地方。
อยากดูเลยสู้
มาแล้ว
ชุดแบบ
ร็อกมาก
จริง
กลัวแล้วนะเนี่ยถ้าเป็นเราอ่ะ
มีความหนาวหนาวร้อนร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ต่อไปหนึ่ง Looking for trouble
เป็นกลิ่นเพลงเก่าๆ
โอ้ย
อิเล็กทรอนิกส์ร็อก
ตาย
ฉีเจี้ยเพลงฉีเจี้ยใช่ไหมเพลงฉีเจี้ย
ดีมากโห
โอ้
พี่ฉีก็ดีโอ้โหอยากฉันแบบว้าวลุกแบบว้าวเลยอะ
โอ้
หูเสื้อดี
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยเสื้อความกลุ่ยไกล
มาแล้วมาแล้ว
บอยแบนด์ทำร็อกเลยอ่ะ
เจอเรื่องดีว่ะ เจ้าเลยเป็นเมนร้อง โหแต่
เหมือนเขาออกแบบ
โอ้ my god นี่เราจะหนาอยู่กับรั่วๆเอ้ยไม่ใช่รั่วๆดิใครวะ
กับเยสิชี
เสียเสียเสีย
โอ้
ไหวไหมเต้ย
ไม่ไหวแล้ว
จ่ายดีว่ะ โอ้
วิเตอร์ดีจังเลยอ่ะ
จริง
โห
โอ้โห
เหวี่ยงเสื้อจริง
โอ้ my god
มีความเบรกแดนนะอันนี้
โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ my god
อ่าอย่างเงี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชอบมาก เนี่ย
หลิวเย่ น้องมัดผม โอ้ my god
โอ้
โอ้ my god แกดีมาก
感觉他们很享受。
โห คือดีจริง แล้วน้องเหมือนจะได้โชว์ก่อนวงวงที่เป็นคู่แข่งของน้องอะซึ่งอันนี้ให้ข้อมูลเพิ่มนิดนึงคือกฎของของรายการอะคือวงที่แพ้สองครั้งอะจะต้องออกจากรายการเว้ย ซึ่งซิงอะคือแพ้ไปแล้วในครั้งแรกเพราะว่าน้องชนะใช่ไหมซึ่งคือ อี พี แรกอะวงผู้ชายชนะหมดเลย เออวงผู้หญิงก็แบบเครียดอะเหมือนเหมือนแบกรับความกดดันเพราะว่า อี พี สอง คือต้องชนะถ้าถ้าไม่ชนะก็คือต้องต้องออกจากรายการเออซึ่งแล้วดันมาเจอวงเดิมก็คือแบบน้องมาชนไลฟ์อีก แล้วไลฟ์โชว์แบบเนี้ยเราเป็นน้องเราแป้วเลยนะ
แอบแบบเครียดนิดนึง
เพราะว่าแบบคือว้าวมากและแน่นอนก็คือน้องชนะ ซิงออกจากรายการใช่
เอา ซิงก็เลยต้องออกไป
คือแบบคือสมควรชนะมากเรารู้สึกว่าตลอดการดูคือเราคงหลุดกรี๊ดแล้วก็แบบว้าวแบบทำหน้าอยากรู้ว่าหน้าตัวเองเป็นยังไงมากเลยอะเพราะว่าว้าวมาก
เรา
จริง
ใช่เราไม่เคยเห็นบอยแบนด์เอาเอาเอา
ว้าวมากเลยอะ
sound ร็อกมาทำไงเพราะปกติ
ใช่
ร็อกแบบเนาะ
จะเห็นเป็น band ไง
ใช่เป็นแบบ
เราก็เลยไม่รู้มันจะอ่ะอาจจะมีการทำเบรกแดนออกมายังไงจะแทรกยังไงจะจะเต้นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จังหวะที่แบบมีต่อตัวแล้ว
ซึ่งแบบวู้ทำดีจังเลย
อืม
กระโดดลงมาของเจ้าว่า
ใช่ใช
โอ้โ
่
แบบโอ้ว้าวว้าวมากเลยอะแบบดีดีมากอะ
ห
costume ทุกคนคือหล่อเนาะแบบ
หล่อมาก
costume ดี
หล่อมาก
ใช่
มาก
ร็อกมาก
หนูว่า
แล้วคือพอแบบพอน้องแต่งชุดแบบเป็นแนวร็อกเต็มไปว่าแล้วทุกคนดูแบบดูร็อก
อืม
ดู
จริงๆอ่ะ
ใช่มันร็อก
เท่มากเลย
ดูเท่
จริง
เนาะ
คือเราคือเรารู้สึกว่าน้องอะไปสุดนะ
จริง
หมายถึงว่าคือร็อกก็คือร็อกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ๆเออ
เสียงแบบโห
น้องแบบ ไม่ครึ่งครึ่งกลางๆว่าเออร็อกหน่อยหรืออะไร คือน้องอะมาทางนี้เลยแล้วก็เหมือนเหมือนแบบ
ไปสุดเลย
ก็ไปสุดเลยแล้วก็วัดกันไปเลยว่ามันจะดีหรือจะ
จะรอดไหมเออ
และสิ่งหนึ่งที่ชอบก็คือว่าด้วยความที่น้องเลือกธีมร็อกอะแต่น้องยังคงเอาความเป็นสไตล์ตัวเองเข้า
เออ
บอยเออความเป็นบอยแบนด์เนาะ
มา ทั้งแบบทั้งมีเป็นบอยแบนด์ทั้งการแรปการเบรกแดนซ์อะไรต่างๆเนี่ยมาทำให้เรารู้สึก
อืม ใช่ แล้วท่อนที่โชว์ high note อันนั้นด้วย
เออและ high note คือไม่ไหว
สูงมาก
สูงมาก
high note คือดีมาก
แล้วก็เตะคือก็คือเตะมาตรงกลางหน้าพี่แล้ว
โอ้เตะเตะ
เตะคืออย่างเงี้ย
ก็
แบบเตะกล้องอ่ะมันรู้สึกว่าแบบมันดีมากเลยเนาะ
ปึก
ดีมาก
เรารู้สึกว่าน้องมีความสามารถมากจริงๆนะเพราะว่าทุกอย่างคือได้มาแค่โจทย์แล้วน้องก็ต้อง create นู่น
ใช
ใช
นี่นั่นเองหมด่เล่ยแม้กระทั่งแบบ
ทั้งหมดเลย
แบ่งท่อนร้องท่าเต้นคิดนู่นนี่นั่นคือแบบโหเจ๋งเจ๋งมากเลย
มุมกล้องยังไง
ใช่
อ่ะ
แล้วก็ชอบเพลงที่มันมีความเป็นเนื้อภาษาอังกฤษอะ
อืมอืม
อ่
อืม
มาทำให้
า
อืม
เรารู้สึกว่าเฮ้ยน่ารัก
แล้วความหมายก็ค่อนข้างที่จะแบบดีด้วยนะตอนที่อ่านคำแปลไปด้วยแล้ว
อืม
เออ
Looking for trouble
แล้วเรารู้สึกว่าคือแบ่งท่อนกันดีมากคือน้องแบบกระจายกันเด่นในในแต่ละแบบแต่ละ part ซึ่ง
ใช่ใช่
วงน้องก็มีทั้ง main ร้อง main rap main dance อะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็คือมีช่วงของตัวเองที่แบบ
dance
โอ้
เด่นมาก
สิบเอ็ดคนคือได้เห็นหน้าทุกคน
ใช
จริง
หมดเลย่
เราไม่น่าพูดผิดถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะทุกคนแต่ว่าเราว่าเราเริ่มแม่นขึ้นเรื่อยๆเออแบบค่อนข้างที่จะแม่นขึ้นเรื่อยๆจริงๆเพราะว่าแบบเราตามดูจริงๆนะ
ใช่ถ้าผิดขอโทษด้วยแต่น่าน่าจะพูดน่าจะพูดครบน่าจะพูดชื่อครบอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า เออเออเออดูเริ่มพอเริ่มดูบ่อยๆก็จะเริ่มแบบเออจำได้
ใช่คุ้นหน้า
ใช่
อะไรเงี้ยอืม
คุ้นตาเนาะ
เนาะ
อ๋อเก่งๆครั้งนั้นเลยโอ้โหว้าวอ่ะ
ประทับใจจริงๆอ่ะ
อันนี้คือให้ข้อมูลเพิ่มเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือ We Are Blazing อ่ะมันเป็นรายการที่พอเอาบอยแบนด์กับเกิร์ลกรุ๊ปอะด้วยความที่ประเทศเขาอะมันไม่ได้มีรายการให้ให้โชว์ performance แบบเนี้ยเยอะๆเหมือนกันคือมันน้อยกว่าเกาหลีเยอะแหละ
อืม
แล้วพอเหมือนแบบจริงๆแล้วบอยแบนด์กับเกิร์ลกรุ๊ปของจีนอะเขาก็มีกันเยอะมาก
อ่า
เขาก็ต้องการเวทีที่จะมาโชว์
อ่า
ซึ่งในตอนที่น้องอัดอะณตอนนั้นอะน้องอะเดบิวต์ไปได้แค่สามร้อยสิบหกวันเอง
อืม
อ๋อ
คือประมาณไม่ถึงปีอะแล้วแต่แต่วงน้องอายุสองปีนะก็คือเป็นวงชั่วคราวก็เดมาแล้วก็มีขึ้นเวทีใหญ่ๆไปแค่ยี่สิบแปดครั้งถือว่าน้อย
เออเกือบเกือบจะปี อืม
คือน้องยังถือว่าใหม่มากๆกับการที่แบบเออในรายการนี้ซึ่ง มันก็เลยต้องพิสูจน์ตัวเองหลายอย่างแล้วรู้สึกว่าเอออย่างที่เตยบอกไปว่าน้องเก่งว่ะคือได้รับแค่โจทย์มันยากนะเว้ย
น้องเก่ง จริงมันยาก
ใช่
มันต้องมานั่งตั้งแต่เลือกเพลงเลยอะ
ไก่เลือกเพลง
อืม
ว่าจะเอาเพลงอะไรแล้วเพลงนั้นน่ะก็คือ
แบ่งท่อนยังไงดี
ต้นฉบับเขาทำไว้แบบไหนเราจะ create เพิ่มเติมยังไงให้แบบมันเป็นสไตล์ของ R1SE เนาะ
อือหืออืมต้อง create ไม่เหมือนกัน อือหือ
ใช่แล้วพอการได้มาดูเบื้องหลังอะทำเห็นว่าน้องทำงานหนัก
ซึ่งยากอะ อืม
จริง
มากๆประชุมกันถึงตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ย
ตีสามยังเต้นดึกดึกดึกกันอยู่เลยอ่ะ
สี่สามครึ่งยังเต้นอยู่เลยคือขอร้อง
จริง
เนาะชื่นชมมากเลยตรงเนี้ยดีใจอะที่ได้ดูอะเออ
เออ ใช่ใช่ เรารู้สึกว่าสือเออก็คงดีใจแล้วก็เราก็
ภูมิใจกับน้องด้วย
อย่างที่เราเคยบอกไปหลายๆคลิปหลายๆแบบคอมเมนต์ว่าแบบเฮ้ยเราดีใจมากเลยทุกครั้งที่มีคนมาเมนต์ว่าพี่คะหนูมารู้จักวงนี้เพราะคลิปพี่เลยอันเนี้ยคือมันแบบ
อือหือ เออเออ เออดีมากเลย
มันใจฟูจริงๆนะคือเราที่เรามาทำวงเนี้ยก็เพราะว่าเราอยากจะเป็นเหมือนแบบ กระบอกเสียงเล็กๆแหละทุกคนเพราะว่าเออให้ทุกคนได้รู้จักว่าบอยแบนด์จีเขาก็มีดีวงจีเขา
ให้ทุกคนได้รู้จักเนาะ
อืม
เออ
น่าติดตามต่อไป่
ใช ก็หวังว่าคลิปนี้ถ้ามันจะทำให้คนได้รู้จักน้องมากขึ้นก็คงดีใจมาก
ใช่ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะฝากสือเออด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ตอนนั้นคือต้องขอขอบคุณ
วิ
วี ทีวี
วี ที ว
ขอบีคุณค่ะ
ขอบคุณครั บน่ารักเราเสมอเลยเนาะ
น่ารักมากๆแล้วอี
ใช่
พี หน้า อี พี สามจะเป็นยังไงก็มาติดตามกันเนาะ
ใช่ครับผมโอเคก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราอีกสามช่องทางนะคะ ทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watch My Channel เย้สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
Watch My Channel สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย